สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คือวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ซึ่งอาทิตย์หน้านะคะ มุกมีสอบแล้ว มุกก็เลยจะมาทำแบบคลิป vlog ให้ดูก่อนสอบก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้จะมาทำคลิปอ่านหนังสืออะไรใดๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าช่วงสอบช่วงนั้นมุกไม่ได้ลงคลิปแน่นอนเลยนะคะ มุกก็เลยจะมาแบบก็คือมุกจะถ่ายคลิป vlog นี้อ่ะแล้วก็เอาไปลงในช่วงที่มุกสอบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป vlog 1วันให้ดูนะ คือเป็น vlog วันหยุดที่เปิดเทอมอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ไป ก็คือตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9:30 นนะคะ คือจะบอกว่ามุกตื่นสายนะคะ วันนี้ตื่น 8 โมง ตื่นสายคงแบบกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ มุกจะมาเก็บห้องก่อน เพราะว่าคือมุกจะต้องเอาพวกปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มไปซักนะคะ เพราะว่ามุกจะซักทุกอาทิตย์นะ แล้วก็จะต้องถูพื้นอีกนะคะ ทุกคน โต๊ะรกมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดโต๊ะกันนะคะ ตอนนี้นะคะมุกทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วทุกคน ก็เป็นเวลา 10:30 นนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวกินกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะมีข้าวกินหรือเปล่านะ ตอนนี้ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน นี่ก็คือสิ่งที่เรากินนะคะ จะมีต้มจืดไข่ปลาทูแล้วก็อันนี้เป็นผลไม้ ทุกคนคะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งเช็คคลิปที่จะลงวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ตัดเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงวันเสาร์นี่คือคลิปที่เราจะดูนะคะ เดี๋ยวขอไปดูคลิปแล้วก็ลงคลิปนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ เรากำลังจะมาถ่ายคลิปกันนะคะ นี่ก็คือเตรียมกล้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับมุกนะคะ มาทำการบ้านกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมุกจะได้ทำการบ้านสักที เพราะว่า <laughs> ยังไม่ทำการบ้านเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรีบไปทำแล้ว
A few minutes later.
เดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำกินกันนะคะ เราจะมาทำแบบเมนู ช็อกโกแลตปั่น ทุกคนคะตอนนี้ก็คือ บ่าย 2:14นะคะ กำลังจะ พัก ตอนนี้คือพักหลังจากทำการบ้านนะคะ เราจะกินอันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็คือช็อกโกแลตปั่น แล้วก็ขนมปังช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะนาวากบอลอะ
ตามคำสั่ง M รับขัด
จะบอกว่ามีพัสดุมาบ้านมุกอีกแล้วนะคะ เขาเพิ่งมาส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยว่ามันจะคืออะไร จึง เชื่องเห็นไหม เห็นไหมทุกคนโปสการ์ดแล้วก็เป็นพวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ นี่ก็คือเป็น tattoo ติดนะคะ เป็นแบบเหมือน tattoo ติดแบบ แล้วก็จะมีพวกโปสเตอร์ อันนี้เป็นโปสการ์ดต่างๆนะ คือลายน่ารักมากดูดินี่ เป็นแบบ feel แบบ Blackpink คือแต่ละลายคือแบบกรุบกริบแบบทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาติดโปสเตอร์กันนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่สั่งมาเพิ่ม นี่ทุกคนมาเรามาติดกันนะคะ ก็อันนี้คือมุกตัดแล้วนะ แล้วก็จะลอกแผ่นตัวนี้ออก แล้วก็จะแปะลงไป อูฟ อย่างงี้ แล้วก็ลูบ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 ก่อน อ้าวออกไปออก จริงทุกคน แล้วนี่นะคะก็คือ tattoo แล้วนี่ ดิ ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นนะ แล้วก็คือเมื่อเช้ามุกตื่นสายใช่ไหมก็เลยกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ตอนนี้ก็หิวนะคะ ก็เลยทำมาม่ากิน นี่นะคะคือมาม่าที่ทำเนาะ อันนี้เป็นมาม่าเย็นตาโฟนะทุกคน คือน่ากินมากคือ ทำเองนะคะ ทุกคนคือแบบสุดยอดอร่อยมาก ทุกคนเมื่อกี้ก็คือมุกเพิ่งไปทำข้าวเย็นกินนะคะ ก็คือกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็คือต้องอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะคะ ก็สำหรับ1วันมุกก็มีประมาณนี้นะ มุกคงถ่ายให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บาย